สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาอยู่เกมอะไรครับ
มาเวสแนป
เอาแบบ Snap ไปเลยครับวันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับการ์ดใหม่
การหมาป่า
มี Werewolf ใบใหม่ แล้วก็รู้สึกจะปรับ หลายอย่างนะครับลองลงเข้าไปดูครับให้ทำเริ่มเลย จากเปลี่ยนเป็นกล่องม่วงกลายเป็นกุญแจ เดี๋ยวเราลองกด กุญแจเข้าไปสิ มันคืออะไรเราจะได้กุญแจแทนตอนนี้ เก็บกุญแจไว้ก่อน โอ้โห มี1ดอกอ่ะเก็บกุญแจให้หมดเลยดูซิเรามีกี่ดอกอันนี้เก็บกุญแจให้หมดก่อนครับตอนนั้นดูซิเรามีกุญแจกี่ดอก
มีกุญแจ
เก็บไปเรื่อยๆครับ
ปุด
ตอนนี้กล่องม่วงกลายเป็นกุญแจหมดแล้ว ปิ้งกลายเป็นเลข2แล้วอ่ะขึ้นไปครับเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น อ่ะเก็บ
นี่
ดูซิเรามีกี่ดอกตอนนี้
กล่องสาม
อย่างนี้ก็โอเคนะอ่ะไปเรื่อยๆ ดูซิเราได้กี่ดอก3แล้วโอเค
ปลดล็อกกุญแจ
เก็บกุญแจก่อนเอากุญแจไปไขกล่องอีกทีหนึ่ง เราจะได้ไม่ต้องดองกล่องไง ดูซิจะมีกี่กล่องมือน่าจะมีขึ้น
เมื่อกี้ลง
5แล้วขึ้นมาอีกหมดหรือยังมีอีกเปล่ามีน่าจะมีอีกนะ จริง ระบบกุญแจอย่างนี้โอเคกว่า ขึ้นมาอีกสิมีอีกไหม อ่ะหมดแล้ว โอเคมี6ดอก ตอนนี้ดูซิการ์ดใหม่เป็นอะไรครับ เอามาชี้ตรงเอาลองดูการ์ดใหม่ครับเป็นอะไรครับ อ่ะเลือกมา werewolf นี่
หมาป่า
werewolf ใบใหม่ดูซิว่าจะได้ไหมแล้วตัวอื่นเป็นตัวอะไร ซิล เป็น variant นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Ghost Spider ครับ อันนี้ก็เป็นสุ่มแล้วนี่ครับอันใหม่เหมือนกันถ้าเราเปิดปลดล็อกครบ4อัน ก็จะได้ เป็น variant werewolf แล้วก็มีสุ่มสีทอง2อันแล้วก็สุ่ม
สีดอง
ถ้าเราเปิดเกิน4ก็จะเป็นแบบจะมีสุ่มอีก4นะแต่เราจะเอาแค่ werewolf อย่างเดียวพอ
โอ้
กดตรงนี้ค้างไว้ อุ๊ยมาแล้ว ลางการมาเอ้ย เอ้ย
ทีเดียว
ทีเดียวอีกแล้วเหรอครับ ทีเดียวได้เลยกุญแจเดียวอีกแล้ว โอเค จบเร็วอีกแล้ววันนี้ <laughs> ทีเดียวอีกแล้ว แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดได้พวก variant มันเราจะได้อวตารด้วยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวมีเลื่อนตรงนี้ดูสิ นี่ไง โอ้โหถ้าเราได้ variant เลยได้อวตารด้วยนะเท่มาก
ได้แบบนี้หรอ
เท่เลย
เราได้ werewolf เหรอ
เดี๋ยวป๊าดูซิตรงนี้ ไหนเอบาลองไปไอไทม์ลองไปกด Ghost Spider สิ ลองดูสิได้นะอุ้ยเห็นไหม
นี่ไง
ได้อวตารก็ดีนะตอนนี้ได้เพราะว่าท่านปกติได้แค่ variant ตอนนี้ได้อวตารก็โอเคนะไม่เสียดายเท่าไหร่
werewolf ไม่มี
ไม่มี werewolf ต้องอันนี้มั้ง ต้องเป็น variant ก่อนนี่ลองดูสิ
อันนี้
นี่อย่างเท่เลย
werewolf
ถ้าร่างธรรมดามันจะไม่ได้
แล้ว werewolf ตัวนี้อ่ะไม่มี
ไม่มี ถ้าเป็นการ์ด basic พื้นฐานจะไม่ได้ถ้าเป็น variant ก็จะได้หน้ามาด้วย โอ้โห
ถ้าเราได้การ์ดทองอ่ะ
แล้วทองก็จะเป็นสุ่มแบบการ์ดไฮโซ
ก็ แล้วทีเดียวได้เลยเหรอ
โอ้คลิปนี้จบอีกแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าครั้งหน้าจะครั้งเดียวได้อีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ